มันมีเขาเรียกว่าคอมเมนต์อันหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆ ได้ปรากฏอยู่ในแพลตฟอร์มของ Cardano และก็มีการโต้ตอบนะครับระหว่างนักพัฒนากับคนที่เป็นคนที่ถือเหรียญ Cardano นะครับ อยากที่จะให้พัฒนาไปในทิศทางไหนเนี่ยเขาก็ออกความเห็น และ Cardano อาจจะมีข่าวดีนะครับ เรื่องของการเผาโทเค็น เดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดข้อมูลตรงนี้ด้วยกัน และสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปรับชมเนื้อหาคลิป
คือ COIN New Moon
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมข่าวสารของ Cardano ด้วยกัน Cardano จะพัฒนาไปในทิศทางไหนนะครับ และผมว่าเอ่อไอเดียเนี้ยต้นแบบเนี่ยได้มาจาก Ethereum เอาก่อนเราเท้าความของ Ethereum ก่อนนะครับ Ethereum น่ะจะมีการเผานะครับ การเผาไหม้ของมันเนี่ยจะอ่าไปเนี่ยเรื่อยๆนะครับ และจะสิ้นสุดเมื่อ Ethereum สองจุดศูนย์ เนี่ยอ่าได้มีการพัฒนาเสร็จเมื่อไหร่จำนวนเหรียญที่ขุดเขานะครับทางทาง Ethereum จะจะต้องทำก็คือว่าจะอ่าเปลี่ยนนะครับสำหรับนักขุดเนี่ยเขาจะไม่ให้เป็นเหรียญละหรือรางวัลละนะครับ จะให้เป็นค่าธรรมเนียมแทนนะครับ และจำนวนเหรียญ Ethereum ก็จะมีอยู่อย่างจำกัดเลยนะครับ คือตอนนี้นักขุดก็ขุดไปได้นะครับ และมันก็จะมีการเผาไหม้เรื่อยๆ จนกว่า Ethereum สองจุดศูนย์ จะเสร็จเมื่อไหร่ แล้วการขุดเนี่ยมันจะไม่สามารถขุดใหม่ออกมาได้นะครับ มีเท่าไหร่เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นการเร่งตัวของนักขุดด้วยที่ที่จะรีบขุด Ethereum มาเพื่อจะเก็งกำไรในช่วงระยะเวลาสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะ Ethereum สองจุดศูนย์ จะมี เอาแหละนะครับ ก็มีมือดีนะครับ เข้ามาพยายามกาว Cardano ด้วยกันนะครับ เราก็หวังให้ Cardano เนี่ยมีระบบการเผานะครับ ในระบบหมุนเวียนนะครับ ในเครือข่ายของเขานะครับ มันก็จะมีศัพท์อยู่ สองสาม ตัวด้วยกันที่น่าสนใจนะครับ ตัวแรกนะครับ ประเด็นที่หนึ่งคือ Adestia นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยนะครับสำหรับในการโต้ตอบระหว่างทีมพัฒนากับคนที่เข้ามาใช้ในบริการในแพลตฟอร์มนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นการติดต่อจาก Input Output ฮ่องกงโดยตรงนะครับ ที่เป็นบริษัทเนี่ยนะครับ แล้วเขาก็มีการสร้างเว็บ เอ พี ไอ ตรงนี้ขึ้นมาเพื่อจะสามารถโต้ตอบด้วยกันนะครับ ว่าการพัฒนาไอ Cardano เนี่ยไปในทิศทางไหนนะครับ ฉะนั้นเราก็จะเห็นนะครับว่า Cardano เนี่ย เขาพยายามที่จะพัฒนาแหละ นะ เขาต้องดูเรื่องของตรงนี้ด้วยนะครับเรื่องของ ของการเก็งกำไร นะครับ Cardano เนี่ยจะพัฒนาแต่โปรเจกต์ไม่ได้ ชาวเอนซันบอกว่าในไตรมาสแรกจะสิบเสร็จ สิบเอ็ด สิบสอง โครงการนะครับ DApp ราคาก็ไม่ได้ขยับสักที นะครับบอกจะมี อ่า Metaverse นะครับมี อ่า DApp DeFi มีอะไรก็ตามนะครับที่เป็น DApp เนี่ยของ Metaverse ต่างหากเนี่ยโอ้โครงการเนี่ยออกมาเยอะมาก แต่ปัญหาก็คือว่าแกไม่ได้สนใจ พื้นฐานหรือโครงสร้างของเหรียญ อันนี้เป็นเหตุที่ เขาบอกไม่ดีแน่นะครับในระยะยาวเรื่องของการเก็งกำไรเห็นไหมครับเดือนพฤศอ่าเดือนกันยายนนะครับ Cardano ราคาไปถึง สามจุดหนึ่งศูนย์ นะครับที่กระดานเทรดของ Binace คือไปราคาถึงสูงสุด แต่ Cardano กลับมาที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด อันนี้ต้องตอบคำถามตัวเองแล้วว่า ชาวอังกฤษ หรือ ไปทำอะไรมานะครับยูไปทำอะไรมานะครับยูไม่สนใจเขาเรียกว่าโครงสร้างของเหรียญ เอาแหละนะครับไอเรื่องของ Andestia เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคำตอบหนึ่งที่ แฟนคลับเนี่ยเข้ามาตั้งคำถามนะครับแล้วก็อยากให้ทีมพัฒนาของ ไอ โอ เอช เค ทำการเผาเหรียญ Cardano ซะ อันนี้ก็ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เราพูดในประเด็นนี้ ฉะนั้น เรื่องของของจำนวนเหรียญเขาพอรู้แล้วในการ ในการที่เฮ้ย Cardano ต้องมีการเผานะ เพื่อให้ราคามันไปนะครับแล้ววาฬเนี่ยจะเข้ามาอมเรื่อยๆอมเหรียญเรื่อยๆนะครับเราสังเกตได้เลยว่า Cardano มีวาฬเข้ามาไหมมีนะครับมีเยอะด้วยแต่วาฬเนี่ยเข้ามาอมเหรียญ ไม่มากเท่ากับชิบะ Ethereum นะครับที่เราเห็นอยู่ เอ็กซ์ อาร์ พี อย่างเงี้ยไม่เยอะ เกิดอะไรขึ้นนะครับเป็นเพราะว่าการเผาหรือเปล่า ผมว่าอันนี้เป็นส่วน แต่ผมไม่ได้หมายความว่าการเผาเหรียญเนี่ยจะทำให้ราคาของ Cardano เนี่ยจะยืนกลับขึ้นไป ได้ดีในระยะสั้น เราก็ได้บทเรียนของชินจามาแล้วนะครับ บทเรียนของชิบะบทเรียนของ Baby Doge บทเรียนของ Ethereum มาแล้วนะครับว่าราคาไม่ได้ขยับในระยะสั้น แต่ถ้าเกิดพูดในถึงระยะยาวและมีการเผาเหรียญด้วยเนี่ย มันอาจจะดีต่อแพลตฟอร์ม หรือว่าดีต่อเหรียญของ Cardano ก็เป็นไปได้ นะครับ วาฬจะเข้ามาเก็บมากขึ้น ฉะนั้น ทางชาวเฮสันก็เลยตัดสินใจนะครับ เอาโมเดลของ Ethereum โดยโมเดลการเผาไหม้เนี่ยจะอยู่ในการพัฒนานะครับ ของ Hydra Head นะครับ คือ Hydra สองจุดศูนย์ นะครับ และใช้โท อ่า ใช้โทเค็น แทน Datum นะครับ อัปเดต ตัวเนี้ยนะครับ ก็ อีกหน่อยเนี่ย Cardano จะมีการเผา นะครับ เราก็ใช้ไอ้ ไอ้ตัว Datum เนี่ยเป็นตัวตัวแปรตัวหนึ่งนะครับ ในการเทียบค่า เอาแหละ เรื่องของพวกนี้ยังไม่ได้ชัดเจนมากนักเท่าไหร่ นะครับ แต่ว่าเรื่องของการเผาเริ่มแล้วล่ะนะครับ ชาวเฮซันต้องคิดเยอะๆ ทำการบ้านเยอะๆนะครับ อย่าทำแต่โครงการอย่างเดียว ทำเรื่องของโครงสร้างของเหรียญ เดี๋ยวเหรียญก็จะราคาไปเอง เสียดายครั้งที่แล้วนะครับ Proof of Burn น่ะ ได้ มีการ คอมเมนต์น่ะมาก่อนเดือนกันยายนที่ ราคาของ ADA เนี่ยไปถึงประมาณ สามจุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์ แล้วชาวเฮซันบอก I ไม่มีเวลาเว้ย you คิดอะไร you คิดไปเถอะ นะ ใน ในคอมเมนต์ใน Twitter บอก you คิดไปเถอะ I ไม่มีเวลานะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวพัฒนาโปรเจกต์เสร็จเมื่อไหร่ เดี๋ยว เดี๋ยว I ทำตรงนี้เอง แต่ตอนนี้มันไม่ได้แล้วนะครับ แล้วมีแฟนคลับเข้ามาโจมตี ชาวเฮซันอย่างมากเลยว่าทำไมเหรียญยูไม่ไปสักทีนะครับ สูญเสียมูลค่าอย่างมากเลย ฉะนั้นเรื่องราวที่ผมเล่าเนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็ลองติดตามข่าวสารกัน นะครับ ใครได้มีรายละเอียดอะไรมากกว่านี้ ก็สามารถคอมเมนต์มาเพิ่มเติมได้นะครับ ฝากท่านผู้ชมนะครับที่จะติดตามด้วยกันนะ นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีกลุ่มนะครับ Line ชื่อกลุ่ม Cryptocurrency Community ทักเข้ามาได้ที่เพจนะนะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้เรามีกลุ่ม Cardano ด้วย และเราลองให้ท่านเนี่ย คิดดูนะครับว่า Cardano เนี่ย จะมีการเผาไหม ถ้าหนึ่งมี กดเลยครับหนึ่ง ถ้าไม่มีกดสอง แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเรามีเหรียญตัวหนึ่งนะครับ ชื่อ Starnet เป็นเหรียญต้นน้ำราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว แปดพัน ดอลลาร์ อุปทานมีพันล้านล้านเหรียญการเผา สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สนใจ ทักเข้ามาที่เพจ เพราะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า ADA หรือ Cardano จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้